ก็ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไพศาลนครดำซิ่งนะครับ วันนี้ครับพามาชมบรรยากาศสูบ สูบบ่อน้อยครับ เพื่อที่จะดูว่าปลาเยอะหรือไม่นะครับตอนนี้ ตอนนี้ทำการสูบน้ำแล้วครับ นี่คือตั้งสูบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งสูบเรียบร้อยแล้วสำหรับกองเชียร์ เชียร์อยู่นั่นนะกองเชียร์ เชียร์นะครับ เชียร์นั่นครับ กองเชียร์ กองเชียร์นั่นนะกองเชียร์ ครับ ตอนนี้กำลังเร่งเครื่องสูบประมาณ อ่า หกสิบ หกสิบเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ให้มันถึงระดับน้ำปานกลางเนี่ยก็จะลดนะครับ ก็จะลดนะครับ จะดูว่าระดับน้ำมันจะแห้งเร็วเอ่อ หรือเปล่านะครับ ต้องติดตามชมครับในบรรยากาศ ท้องทุ่งนาครับนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันสงกรานต์แล้วนะครับ วันนี้เป็นวันเลือกทหารของตำบลไพศาลครับ ไม่มีเวลาไปดูครับ นะครับไม่มีเวลาไปดู ก็ รุ่นน้องๆในหมู่บ้านไพศาลก็ มีกี่คนก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าไม่ใช่รุ่นเดียวกันเลยไม่ทราบว่าเป็นใครบ้างครับ พามาชมบรรยากาศแบบนี้ดีกว่าครับ นะครับ นี่คือทางน้ำไหลไปเรื่อยๆครับ ทางน้ำไหล ทางน้ำไหลก็จะไม่ค่อยมี น้ำมากสักเท่าไหร่ครับ แต่ ที่เคยผมบอกว่าเห็นปลาช่อนที่มันไหลมานะครับนี่ครับ ทางน้ำไหล นะครับ ไม่รู้จะเจออะไรหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ ครับ ก็ส่วนมากก็จะเห็นแต่ปลาหมอนะครับ กระโดดโลดเต้น นะครับ เครื่องสูบน้ำฮอนด้านะครับ ฮอนด้า ไหลอย่างแรง ตอนนี้ระดับน้ำลงไปประมาณ อ่า ถ้าบอกเป็นลิตรบอกไม่ถูกนะครับประมาณ เซนก็ประมาณยี่สิบเซนได้ครับ ครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะมีปลาโผล่มาหรือไม่ครับตอนนี้ครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมในช่อง YouTube ไพศาลนครน้ำซิ่งนะครับ ใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่นนะครับ ถ้าได้เล่นนะครับผมจะใช้เวลาเก็บภาพบรรยากาศใน การเล่นน้ำสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้มาชมนะครับ ก็ถึงวันนั้นนะครับ ไม่รู้จะแห้งตอนไหนครับ เวลาตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ สี่นาทีจะเข้าห้านาทีแล้วครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคนที่เข้ามารับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับที่สุดของที่สุดแล้วครับตอนนี้ ได้เท่านี้แหละ สุดความสามารถของการดูดแล้ว นอกนั้นมีแต่โคลน เจอแต่โคลนเลย เดี๋ยวเบาเครื่องแป๊บนึงก่อนจะดับ นี่ครับ พอสุดท้ายก็มีแต่ปลาดุกเลยครับตอนนี้ นะครับ วันนี้ป๋องมาช่วยดูดด้วยวันนี้ป๋องมาช่วยจับน้ำและจับปลาด้วย วันนี้ป๋องฮะ จะได้ไหม เดี๋ยว กูจะจับไม่ทันเลยเนี่ย
กระเป๋าไปดอกเดี๋ยว เอาน้ำพวกนี้ออกก่อน
ปลามันอยู่ในโคลนอีกด้วยนี่
จุ๊บหมองเก่าดิครับ
เออ
ยังโยนเส้นหมองเก่าดิจับปลา ง่ายง่ายตัวนี้ลุกฟองเลย ว่าเอาน้ำพวกนี้ไหลลงเลย รอบนี้
โอ้จับกับปลาไม่ทันเพราะน้ำไหลแรงมากโอ้โห
จะดึก
ดูดิแป๊บเดียวเองดูนี่มันไหลจะเต็มเลยนี่
เออนั่นแหละน้ำโตเขาดูดไปคล้องหน่อยนั่นแหละต้องดูดออกอีก
โอ้ย
ลงตัวอยู่หรอ ตัดน้ำอะไรหรอก
ถ้ารู้อย่างนี้ดูดทรงคลองดีกว่า ไม่ถ้ารู้อย่างนี้ดูดทรงคลองดีกว่า
นั่นแหละ
ไม่รู้เลยมันจะรั่วอย่างนี้เนาะ
ต้องสูบน้ำตัวนี้ออกเลยทั้งหมดนี่พวกนี้ ง่ายกว่า ง่ายตัวนี้ลูกคลองเลย
อย่างว่าเลย
เออ
ไม่งั้นก็เสียเวลาการจับแบบนี้อีกมันจับไม่ได้เลย
จับไม่ได้หรอกปลามันไหล
อืม มันยังอยู่ในโคลนอีกนี่
ฝาด้วยนี่
ตอนในโคลนเลย